สวัสดีค่ะป .หก วันนี้นะคะครูจะมาบอกว่าสัปดาห์หน้า เราจะเรียนวรรณคดีวรรณกรรมกันเรื่อง รามเกียรติ์แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียน เราต้องรู้เรื่องอะไรก่อน ความหมายของวรรณคดี วรรณคดีวรรณคดีคืออะไร <laughs> วรรณคดีคือหนังสือเรื่องที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี นะคะแต่งดีในที่นี้ก็คืออาจจะ มีในส่วนของเนื้อหา ดี นะคะให้แง่คิดดีมีการแต่งดีมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะสนุกเพลิดเพลิน เป็นเรื่องเก่าเป็นผู้แต่งมีชื่อเสียง นะคะ ในต่อจากความหมายแล้วก็จะเป็นคุณค่าของวรรณคดี คุณค่าของวรรณคดีหลักๆเลย ห้าข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง คุณค่าทางปัญญา ปัญญาคืออะไร เรื่องนั้นจะต้องให้ความรู้ ถ้าให้ความรู้ผู้อ่านเกิดความรู้มันก็คือคุณค่าทางปัญญา สอง คุณค่าทางคุณธรรม เรื่องนั้นๆจะต้องเป็นเรื่องที่มีคุณธรรมจริยธรรมสั่งสอนให้เป็นคนดี นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง คุณค่าทางคุณธรรม สาม คุณค่าทางอารมณ์ โกรธเศร้า ดีใจ ทำให้ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผู้อ่าน มีอารมณ์คล้อยตามกับเรื่องนั้นๆนะคะมีอารมณ์เศร้าสนุกสนานเฮฮาขึงขังต่อสู้ได้หมดเลยนะคะก็เป็นคุณค่าทางอารมณ์ สี่คุณค่าทางวรรณศิลป์ คุณค่าทางวรรณศิลป์ก็คือวรรณศิลป์เกี่ยวกับ เรื่องการใช้ภาษา การใช้คำ การใช้คำ อย่างเช่น ถ้าแต่งเป็นกลอนก็จะมีการเล่นคำเล่นเสียงทำให้กลอนนั้นไพเราะนะคะ มากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวเราเจอกันหรืออะไรยังไงเดี๋ยวครูจะเพิ่มเติมให้แล้วกันนะคะคุณค่าด้านวรรณศิลป์ในส่วนของของ ของข้อสี่ลิ้นพันกัน ในส่วนของข้อห้า คุณค่าทาง วัฒนธรรม คุณค่าทางวัฒนธรรมก็คือเอ่อคุณค่าเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะวิถีชีวิตสังคมไทยความเป็นอยู่ พวกนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตความส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไทยนี่แหละค่ะ นะคะดังนั้น ครูสรุปให้ฟังแล้วในส่วนของ เอ่อ เมนหลักหัวใจสำคัญของคุณค่าวรรณคดีวรรณกรรมแต่ละข้อ นะคะ สรุปให้แล้วมีห้าข้อด้วยกันนะคะ ดังนั้น งานของ สุดท้ายสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนสรุป คุณค่า ทางวรรณคดีห้าข้อที่ครูสรุปไปให้เมื่อกี้เนี่ย ลงในสมุดด้านหน้า นะคะ สมุดเล่มใหญ่ใครยังไม่มีก็ทำใส่ใบงานนะคะ ไว้แล้วกัน สรุปนะคะ งานใส่สมุดด้านหน้า ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนหัวข้อว่าอะไร สรุปคุณค่าทางวรรณคดีนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปห้าข้อมีอะไรบ้างนะคะ ใส่ รายละเอียดเล็กน้อยตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ งานวันนี้ฝากนักเรียนแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สัปดาห์หน้าเจอกัน รามเกียรติ์